อืม เออระวังน้องใจ <laughs> เออนั่นเออมานั่น
เรียนหนังสือกันไหมครับ
เรียนค่ะ
เรียนจบปอะไรแล้วครับ
ป หกค่ะ
ป หกเก่งจังเลย หมู่บ้านนี่ชื่ออะไรครับ
ดอยป่าคาค่ะ
ดอยดอยบากคาอ๋อ ขอบใจมากนะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย กำก่อนกำก่อน ครับผม ที่หมู่บ้านนี้ก็ชื่อดอยอะไรนะครับ
ปากคา ปากคาครับ
ดอยป่าคาเป็นพี่น้องชาวอะไรครับ
ชาวมือสือดาครับ
อ๋อ ชาวมูเซอร์ดำนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
โอกาสหน้าเจอกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ก็หมู่บ้าน หมู่บ้านดอยป่าคา อำเภอ
สวัสดีค่ะ
เมืองฝางครับ
สวัสดีค่ะพี่คอย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ น่ารักทุกคนเลย น่ารักทุกคนเลย
พี่อยู่ไหนเหรอคะ
พี่อยู่บ้านเทิดไทยครับ
โทษโทษโทษ
ไปก่อนนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ครับไปไปครับ ไปไปครับเหมยสูงค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งสิ่ง เมื่อไหร่ก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลง ไล่ ไล่มาเหล่ถึงดีดอยป่าค่าหน่อยครับ อำเภอเมืองฝาง จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับ
หายแต่
โอ้นี่ ตับตัวอะไรมาหันนะ อันนี้เมืองสวรรค์นี่เต้นะเนี่ย อ่าเออ
นายค่ะเป็นผู้ห้องความค่ะเนี่ย พ่อปิจยีนะครับ
ไปซีเรื่องเนี่ย
ตึกเตออกเพลงใหม่นะครับเนาะเมื่อไรก็มาถ่าย เอ็ม วี กันนะครับ แค่นอฝากพี่น้องเขาไปติดตามสิกันหน่อยครับเนาะ
นางเอกหวานมีตั้งหลังนะ
นี่ก็เป็นนางเอกค่ะ จื่อห้องนางแสงสายหน่อยค่ะเนาะ
ใจเอา
ห้างลีเต้ๆค่ะเต้ค่ะลือ
นั่นก็นางเอกฮะ
อ่านี่ก็นางเอกทั้งก้องค่ะ
ชื่อหยังชื่อหยังชื่อหยังน้อง
จื่อหางค่ะ
เออเห็นน่ะ
น้องลิ้นหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นพระเอกมิวสิกเลยค่ะ
ไม่สูงค่าไม่สูง ชื่อหยังครับแนะนำตัว
จื่อหางค่ะ
ใจจำทุนค่ะ
อ๋อยินดียินโจมค่ะ
เนี่ยพวงความมีนางก้องค่ะเนี่ย
ฝาก
ติดตามชมค่ะนะที่ของพี่พี่ใจ
อันนี้เนี่ย
นี่ก็เป็นผู้ห้องความค่ะ
อ๋อ
ผู้ห้องความเหมือนนะครับเนาะ
แนะนำตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะ
แนะนำตัวค่ะชื่อว่าคือค่ะ
เข้าใจเหล่าแสงค่ะ
เจ้าเราเสียเดียน
แต่ของเพลงใหม่ค่ะเนาะ
เดี๋ยวเพลงเหมือนชื่อเพลงว่าคือค่ะ
อ่าชื่อเพลงว่าอ่าหนุ่มก่อสร้างนะคะเนาะตึงมาถ่ายทำเหมือนแล้วเนี่ยนะ
หนุ่มก่อสร้าง อ๋อหนุ่มก่อสร้างนะครับเนาะ
อ๋อค่ะเจ้าก็ฝากพี่น้องเขาติดตามไหมคะเนาะ
เฮ็ดออกมาเลยเหรอเพลงอะค่ะ
อ่าตึกสองเพลงก้อยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นอัลบั้มแรกเลยค่ะ
แถม แถมแถมเพลงไปเพลงสังค่ะ
อ่าสาวเมืองศาสตร์ค่ะสาวเมืองศาสตร์อ๋อ
อันแหละ
อ่าสาวเมืองศาสตร์ย่อก็ ที่ได้ออกมาได้ ฝากพี่น้องเขาติดตามกูก่อนนะครับเนาะ
อ๋อค่ะฝากอยู่ในหัวใจพี่น้องเขาด้วยค่ะ
นี่ก็เป็น ผู้ห้องความเขาค่ะผู้ห้องความเหม่อค่ะอยู่ที่ไรค่ะก็
อ่าเขาได้อยู่เมืองฝางนะคะค่ะ
อ๋อยินลินจมค่ะ
เมืองฝางนะคะค่ะอ๋อค่ะ
ยินลินจมนำๆค่ะ
อ๋อค่ะ
อาจารย์นะคะ
ถ้าใครอยู่วัดแล้วฮะ
อ๋อ
อยู่วัดแล้วอยู่ตั้งใจเลยไง
ใน นี่ก็เป็นผู้ห้องความจื่อห้องว่าใจคำหลู่กุนเหง ย่อก็ตีแต่งเพียงวันนางหนุ่มคำเลี้ยงนะครับเนาะตีเสียงกำนะครับเนาะ
อยู่แนวกันนะเฮ้ยเราอยู่ใต้เนี่ย
อ่า
ใช่ค่ะอ๋อ
อำใจมือเลียวได้อยู่ค่ะนะมือเลียวได้เตื้องดีมากขึ้นคุยเดียวลอยปากข้าเลยนะครับ
หลังแต่ว่าเข้า เก้าโมงกลางคืนมาเลย
อ๋อเลยมาครับเอามาเปิดนั่นกันเนาะ
มาไปเขาเนี่ย
จบตั้งซื้อบุญ
ว่าอะไรก็ไม่
อ่า จะถ่ายมันอิน
เออช่วยถามไว้หน่อยอืม
เห็นไหมนะ
เออเอาเอาวิวมานะ
ฮะ
ไงนะ
ครับแค่หมูครับ
อ่า หมุนหมุนหมุน
มาถึงในห้ำกาตุ้ยกาถ่ายที่เนือ วิวจุดชมวิวเลย
เมื่อสุงค่ะเมื่อไรก็
ไฟเข้มหนาเลยกลางคืน
ขาเขาจะหันหมัดฟ้านะครับเนาะ
แล้วเนี่ยครับ
เออ
เลยมาเป็นมือกองปันผู้ห้องความครับพี่ใจยี
ตัวเหลียวในตึกออกว่าไฟ
สิงหัน
ห่างมาจำกลางหันหมดแล้วว่า
อ่าอีกป้า เอ่อน้องใจค่ะทางกองครับเนาะ
วิวเข้มหนากลางคืน
ขึ้นอะไรแล้ว
จึงห้องใจยินเลี้ยงเลยค่ะ
เนี่ย
กาทางในนะ
โอเคเมื่อไรก็
รถมารถมา
เป็นอันนี้ลิ้นจมค่ะเนาะตีเลยมาผู้มาหันเลยบ้านเหลจอดเจ้ค่ะมันได้เลยเพียวดีลอยปากค้า
ไปแถวญี่ปุ่นด้วยก่อน
อ่าอำเภออะไรค่ะ
เมืองฝางค่ะ
เอาเพื่อผัก
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ
พ่อพ่อเฮ้ยอ่ะ
บ่เฮอค่ะเสียงจะได้บนอันบนโทษเสานั่นนะ
ก็เพื่อนานๆเนี่ยรอมใจหือ
อ๋อก็เพื่อวาสนาค่ะเนาะ
เนี่ย
อำเภอได้วาสนานะครับเนาะวาสนาและอีกป้าพิงทุ่งความตายเฮาค่ะอำเภอมันหงมันหายนะครับเนาะมันกึกปืนเฮาค่ะ
อยู่ไรค่ะต่างตัวจี้แรงแหละน้องใจค่ะจะเหล่าแสงผักตัวไว้ และเพชรบอกเอา ใจหันหมัดเผาในค่ะเนาะ
อ๋อค่ะยินยินจบค่ะ
เอาได้พี่น้องก็ตีเลยหันกันอยู่ตั้งนำค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่มาเป็นมือกองไถ่ปันแอมวีค่ะเขาความเหม่อในค่ะเนาะ
เดี๋ยว
ยินดีเสไปปันแห้ง
แง่แง่แง่ไปมา
ถ่อมความเหม่อค่ะ
หน่อหน่อพอดีพวกจักละเออ
สื่อความต่างไว้ว่า เปิดท่าฮักอยู่ในค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ
เอาค่ะ
ยินดีชมค่ะตอนตามเมื่อไหร่ก็ตีย้อนขึ้นดีที่ไหนนะครับเนาะอันนี้ก็ไว้เป็นเบื้องหลังนะครับเนาะมาซุ้งค่ะ
ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ
มาซุ้งค่ะ
ไม่สูงค่ะ